สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันแวดในเช้าของมื้อวันที่เก้านะคะเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่สามเงาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องค่ะเอางวดที่ผ่านมานี่เลขปักหลักของปู่แล้วเขาอ่าปักหลักวิ่งเจ็ดนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็เขาจับคู่หกเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหกพี่น้องคะหกเจ็ดเจ็ดหกเป็นชุดคำนวณเด้อพี่น้องเด้อแอดเขียนผิดหม่องนะคะพี่น้องคะเป็นชุดคำนวณนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ ปู่เรามีแนวทางมาฝากแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะแนวทางของปู่สามเงาข้ามโขงนะคะมื้อนี้สิได้มาอ่าสิได้มาเป็นตัวใดแน่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะพระอาจารย์
เจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวยเนาะ
ค่ะ
ที่ที่ดูเบิ่งแล้วรวยอยู่พรุ่งนี้พระอาจารย์ก็จะไปถวายแทงน้ำนะเดี๋ยวจะทำเสร็จ
ค่ะ
ถวายเสร็จก็จะกลับอืม กลับไปบ้านก็ได้ถึงเย็นๆนั่นแหละนะ
ค่ะ
ถึงเย็นวันนี้ก็เลย ว่าเราหาเบิ่งแล้วรวยพรุ่งนี้มันนั่งรถมันจะปล่อยลำบาก
อ๋อค่ะ
จะปล่อยทั้งคืนนี้เลยได้ไปสักช่องนึงก็ยังดีนะ
ค่ะ
วันนี้ก็ พร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไปที่เลขปักหลักเนี่ยนะ
ค่ะ
อันนี้ เก้า กับสี่
เก้ากับสี่ค่ะ
จับคู่สักสามคู่นะ
ค่ะ
จับคู่ไปที่ศูนย์สี่สี่
ศูนย์สี่สี่ค่ะ
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองค่ะ
ตัดเล่นมาสองตัวศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ค่ะ
สองหก
สองหกค่ะ
สี่สี่
สี่สี่ค่ะ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะ
ห้าหก
ห้าหกค่ะ
ก็แค่นี้นะข้างในวันจันทร์ก็ วันจันทร์ก็จะปล่อยน้อยลงแล้ววันจันทร์นะวันนี้ปล่อยเยอะหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เบิ่งแล้วรวยไปไหนมา
วันนี้เบิ่งแล้วรวยออกไปถ่ายคลิปข้างนอกค่ะพระอาจารย์ก็เลย ใส่โหมดเครื่องบินเอาไว้ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็เพิ่งจะมาก็เลยโทรกลับพระอาจารย์ค่ะ
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อไป
ค่ะ อากาศหนาวเลยเหรอคะพระอาจารย์
หนาวพอเย็น หนาวเย็นเนี่ยมานอนอยู่บ้านน้องชายนี่นะนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้เช้าถวายเจ็ดโมงกว่าๆก็เสร็จก็กลับนะ
ค่ะ เมื่อเช้า เมื่อเช้าก็
ก็
เอฟ ซี เขาก็ได้โอนมาทำบุญกับพระอาจารย์อยู่นะคะ คนหนึ่ง
เห็นเบิ่งแล้วรวยโทรไอ้ไลน์เข้ามากันสองร้อยนะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอให้โมทนาบุญกับ เอฟ ซี นะที่ทำบุญมาก็ได้ไปปักพระป่าพรุ่งนี้แหละนะปักพระป่า
ค่ะ
ป่าได้สักพันสองพันก็ยังดีนะถ้าว่าไปเป็นไอ้ค่าน้ำชากาแฟของพระท่านนะ
ค่ะ
ซื้ออยู่ซื้อยาอะไรก็ว่ากันไปทำเรื่องราวไปเราทำแล้วก็ได้บุญนั่นแหละนะ
ใช่ค่ะพระอาจารย์สบายใจด้วย
ได้บุญ ใจมันสบายใจมันเราทำแล้วเราไม่คิดอะไรไงเราทำแล้วก็ทำกันไปเลยทำแล้วก็เพื่อความสบายใจนะบาง
ค่ะ
ส่วนมากคนที่ทำแล้วมาแล้วก็ไม่คิดอะไรแล้วทำแล้วพระอาจารย์ท่านจะเอาไปไหนก็แล้วแต่ท่านอาจารย์ก็ไปตามจุดประสงค์นะทำตามจุดเป้าหมายจุดประสงค์ที่จะทำอ่าก็ไม่ได้เอาไปทะเลทลายไปไหนนะแล้วก็เดี๋ยวก็ว่าตอนนี้ก็จะย้ายวัดไปอยู่วัดใหม่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ย้ายวัดไปอยู่วัดใหม่ก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละนะก็นึงนี่ก็จะไปรับตำแหน่งเลยตำแหน่ง
พระอาจารย์เหรอคะ
ตำแหน่งเจ้าเจ้าวาดเลยจ้ะ
โอ้ พระอาจารย์จะไปรับตำแหน่งเจ้าอาวาสเหรอคะ
จ้ะตอนนี้ก็ไปรับตำแหน่งเจ้าวาดเขามาขอนิมนต์ไปไปไปรับตำแหน่งเจ้าวาดเลยว่าก็นึกไปนึกมามันก็ดีเหมือนกันมันจะได้สร้างบารมีขึ้นไปได้อีกนะ
อืม ค่ะ พระอาจารย์
มันจะสร้างอะไรมันจะได้สร้างได้เต็มที่ไงสร้างได้เต็มที่เลยเพราะเรามันเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นว่างั้นดีกว่านะ
อ๋อ แต่ว่าจะเป็น
เป็นตัว
ในในหมู่บ้านนี่เหรอคะ หมู่บ้านของพระอาจารย์หรือว่าอยู่ใกล้ถ้ำนางนางสิบสองคะ หรือว่ายังไงคะ
อยู่โน่นแหละอยู่ที่วัดโน่นแหละคือคนละวัดนะ
อ๋อ คนละวัด
วัดเหนือวัดวัดเหนือ
อ๋อ ค่ะพระอาจารย์
ก็ถ้าไปขึ้นไปโน่นก็จะฝังลูกนิมิตเลยพอดีนะก็จะฝังลูกนิมิต
ค่ะ
ปีหน้าปีหน้า
ค่ะ
ทำหลายชิ้นงานแล้วนะจะไปสร้างศาลตะเคียนสร้างพญานาคก็บอกบุญกันน่าจะปีสองปีเลยนะใครอยากจะทำอะไรก็ทำนะถ้าไม่ไอ้ใครไอ้อะไรมาถ้าหวยแม่นๆก็จะไปกันแล้วเบิ่งแล้วรวยนะ
ค่ะ
การนี้ก็ไม่ต้องไปหาเมื่อให้คนมาหาเราเอาอีก
ค่ะ
แล้วก็เปิดช่องไป
ค่ะพระอาจารย์
สำเร็จถึงปีปีที่ผ่านมานี่ก็ได้สองงานนะได้ห้องน้ำกระแทงน้ำแล้วก็โซลาร์เซลล์ ติดก็ได้ไปได้บุญได้กุศลไป
ค่ะ
ปีนี้ก็อาจจะได้หลายงานอาจจะได้พญานาคนะ
ค่ะ
จะได้พญานาคหรืออาจจะเป็นกุฏพระอาจารย์นะทำแยกออกมา
ค่ะ
ก็ตอนนี้ยังนั่นเขาหรือกุฏเขาออก แล้วเขาไปให้ไป ทำกุฏอีกกุฏนึงก็กำลังทาสีอยู่ไง ยังไม่พร้อมที่จะรับไปนะรับไปมันก็ต้องไป ไปอบ ไปอบรมเจ้าวาดอีกนะ
ค่ะ
ลงเจ้าวาดไปรับพัดรับอะไร อันนี้ก็ขอให้
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวดูเบิ่งแล้วรวยดูพระอาจารย์ ติดฟังพระอาจารย์อยู่นี่ติดตามกันไปนะ ติดตามเบิ่งแล้วรวยติดตามพระอาจารย์ไปเพื่อมันอาจจะถ้าถ้าลงมันเข้ามันจะเข้าเรื่อยแหละกันนี้นะ
ใช่ค่ะพระอาจารย์
เรา มัวเขวอยู่ก็พวกกุมารบ้างพวกพญานาคบ้างนะมันยังไม่มันยังไม่มันไม่นิ่ง อันนี้เราก็จะเอาโหแล้วกันเนี้ยนะตั้งตั้งหน้าตั้งตาปล่อยปล่อยเรา
ค่ะ ค่ะ
ลองดูก่อน นะเขาอาจจะเข้าแต่ลายเบอร์หน่อยนะวันวันจันทร์ก็น้อยน้อยลงแล้วนะ
ใช่ค่ะได้ค่ะ
แต่ก็ เต็มที่ก็ห้าเบอร์นะ
ค่ะ
ก็วันนี้ไม่มีอะไรก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะโชคดีมีชัย กันทุกคนนะ
ค่ะ
ติดตามเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ไป ให้กำลังใจกันปีใหม่ขึ้นมาแล้วให้โชคดีมีชัยกันทุกคนเลย อากาศหนาวเนาะก็ให้มีความสุขกันดูแลสุขภาพกันให้ดีนะเจ็บคอเจ็บอะไรหวัดนะเบิ่งแล้วด้วยขับรถก็ให้ระวังนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปในใจให้ระวังถูตายไว
ค่ะ
ขอให้ทุกคนนะที่ดูเบิ่งแล้วด้วยให้มีความสุขทุกคนทุกครอบครัวเลยพรุ่งนี้ก็แต่โมทนาสาธุแทงน้ำก็เสร็จสมบูรณ์นะ อายุวัณโณสุขังพลังเลยเนาะเบิ่งเลยเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพระอาจารย์กราบนมัสการนะคะ สาธุนะคะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงาเด้อค่ะพี่น้องคะแนวทางอ่าข้ามโขงนะคะพี่น้องคะ อ่าชุดนี้เป็นคำนวณนะคะพี่น้องคะเลขปักหลักของปูค่ะเก้ากับสี่ค่ะจับคู่มีศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่แล้วก็ห้าหกนะคะพี่น้องคะวันนี้นะคะแนวทางของปูค่ะงวดที่ผ่านมานี่กับเขาได้พี่น้องเด้อเป็นชุดคำนวณนะคะพี่น้องคะเลขปักหลักเขาเจ็ดนะคะพี่น้องคะเลขปักหลักเขาเจ็ดจับคู่เข่าหกเจ็ดได้พี่น้องเด้อหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะพี่น้องคะหกเจ็ดเจ็ดหกนี่เป็นอ่าของเลขปักหลักเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้อแอดเอา ลงมาเขียนให้พิษมองนะคะพี่น้องคะเลขถูกมีสามคู่นะคะพี่น้องคะ เจ็ดหกหกเจ็ดนี่เป็นชุดคำนวณเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงานะคะพี่น้องคะข้ามโขงค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงานะคะ แนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะแต่บ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางจากปู่สามเงาข้ามโขงทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องแอร์ก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ